ไม่มีหรอกใครคิดอ่ะเออ
พี่บ้าหรือเปล่าใครจะไปกรีด เอง
มึงหรือเปล่า
เฮ้ยสัตว์โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ต้องการฟิวไอเต้ต้องไปเอาฟิว ไอเต้ต้องไปเอา
ต้องหาฟิวอีกอันนึง
ต้องหาฟิวอีกนึงในกล่องอะเต้ยังไม่ได้เอาใช่ไหมต้องไปเอาในกล่อง
ไม่เกี่ยวพี่มันคนละอันคนละอัน
ใช่เหรอ
เออ มันต้องใช้สองอันพี่แบบนี้พี่ก็ครบแล้วดิ
เออ
เออแต่มันแปลว่าเราต้องหาอีกอันหนึ่ง
เฮีย โอ้ย
พี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แบงค์หายไปไหน
ไปไหนไปไหนไปไหนข้างบนมาไปข้างบนไปข้างบน
พี่แบงค์หายไปไหน
ไปข้างบน
เอ้
ไปข้างบนไปข้างบน
ย
แม่งก็ไม่
ไอ้เหี้ย
เสียงเลยไปอยู่ไปอย่างเดียวเลย
เออ
แถวๆนี้หรือเปล่า
กูว่าห้องเดิมอ่ะ
ใช่เหรอไปดูให้ครบก่อนดูให้ครบก่อน
อืม
ดูให้ครบก่อนไป
เรายังไม่ได้ไปเออใครแล้วใครปิดประตูวะ
ผมปิดพี่ผมปิด
ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ไปเลยอ่ะตรงเนี้ย
เออไป
พี่ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
ปิดเลย
ปิดประตูด้วย
เออ
ไป
ทำประตูเปิดไปนะวะ
ไปดิพี่
เปิดไม่ได้
ล็อกล็อกพี่มันล็อก
ไปส่อง อันนี้ก่อนอันนี้ไม่มี
ไม่มีเทียนแล้วกูมีเทียนแล้วกูชื่นใจกูอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่มีฟิว
อย่างน้อยก็มีเทียนวะ
ไม่มี
ไม่มีฟิลไม่มี
เบิร์ดบัว
หรือว่ามันอยู่ใต้หลังคาวะ
เออ
เออเอออาจจะใช่
ไปไหม ไปไหม
ไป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 
ไปไหมเดี๋ยวไอ้แบงค์ลอยเต้เลยดิ ไปด้วยกันไปด้วยกัน
โอ้ย
ไปด้วยกัน
เอ้ยขยันเดินเป็นนักวิ่งนี่ไงวะ
เฮีย ไปด้วยกัน
มัน มันไปเอง กูไอ้เหี้ยกูขอสำรวจแบบดิเหี้ยแบบกูเพิ่งโหลดไอ้เหี้ยพวกกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
กูเพิ่งโหลด
ไอ้เหี้ย
ตีนเนี่ย
ตอนเล่นกูเห็นแต่ใต้จอขาว
อุ้ยสัตว์
อะไรวะ ตกใจอะไร
นี่ไงฟิวใช่ปะ
หน้า หน้ากูก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูได้ฟิวละ
ไหนตรงนี้ใช่ไหม
โอเค
นี่ในมือกูในมือกูในมือกู
ไหนเนี่ย อ๋อ
นี่ในมือในมือ
มือกูมือกู
เดี๋ยว
ไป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 เอาไปใส่ไปใส่
เอ้ากูยังไม่เห็นเลยตรงไหนวะ
ในมือกูเนี่ย
ไม่
ไป
เก็บแค่คนเดียวก็พอพี่
เออเก็บคนเดียวก็พอละ
เก็บแค่คนเดียว
เราได้
พี่ลงมาเร็ว
ไปนึง
เออ
มาแล้วไป
ไปไป
โอ้แบบเป็นอย่างนี้เอง
เหี้ยแม่ง เอาเรื่องกันนะแบบเนี้ยลงไป โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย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 
เฮ้ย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 เสียงเสียงอะไรเสียงอะไร
เหี้ย
เหี้ย
เสียงอะไร
เหี้ยเหี้ย
เสียงอะไร
เหี้ย
กูใส่ฟิวละใส่ฟิวดิกูใส่ฟิวดิมันไม่ใส่ฟิวได้
รอด้วยรอด้วย
ใส่ดิกูจะสับกันเอากูสับละ
เออ
เฟรมอน
มึงไปดิไม่กลัวมึงหรอกแม่งกระจอกผีกระจอก
กูมีไฟละกูมีไฟละเนี่ยไอสัตว์
ผีแม่ง
เออ
ผีแม่งโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
นี่ทำไมผีไม่ชอบดับไฟไว้สัตว์กูไม่เข้าใจเลยไอ้เหี้ยชอบอยู่มืดๆเลยวะ
ผีมันกระจอกไงพี่
ไอ้เหี้ยแบงค์
เรามันระดับตัวตึง
เข้าไปละ เอ้ย
เรามันระดับโหดอยู่แล้ว
เอ้ย แก๊งเราไม่มีใครกลัวหรอกนั่นแหละไอ้เหี้ยผีแค่ผีแค่นั้นไอ้เหี้ย
เจ๋ง คนผีอะคนกระจอก
เอ้ย กระจอกไอ้เหี้ยจริงๆนะไปละเออ
เจ๋ง
อย่าให้กูรู้นะว่าใครกรีดไอ้เหี้ย
ไม่มีใครเคยไม่มีใครกลัวหรอก
ไม่มีไม่มี ไม่มีหรอกใครคิดอ่ะเออ
พี่บ้าหรือเปล่าพี่จะไปกรีด
มึงหรือเปล่า
เก่งเฮ้ยสัตว์โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นไง ไอ้เหี้ยพูดไม่ได้คำเลยเดินผ่านหน้าประตูไปแวบๆไอ้เหี้ย คิดแม่
ปิดด้วยเลยสัตว์ เตะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเตะตามส่วนเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเตะตามส่วนเลยเหี้ยมึงดูได้เตะดิแม็ก เหี้ย
แม่งเอ้ย
ตามส่วนออกมาเลย เหี้ย ตาปวดเลยเหี้ย
กูว่ามันน่าจะมาจากชั้นบนว่ะกูว่าชั้นบนต้องมีเหี้ยอะไรแน่เลย
กูปิดประตูแล้วกูอยู่ในห้องนี้เลยพี่ไปเลย
เว้ยกลับมาก่อน
ไอ้เหี้ยเตะออกมา ไปด้วยกัน
เอ๊ะทำไมกูดูเจอเยอะกว่าคนอื่นเลยวะ
ไปด้วยกัน เออเนาะ ไอ้เตะเจอก่อนเขาลูก
เฮ้ย กูหลงเลยเมื่อกี้
ก่อนมาก่อน
เรื่องไหนตัววะ
ไม่รู้อะพี่
อันนี้ป่ะ
เอ้ยหรือว่าเราต้องไปชั้นใต้ดินใหม่วะเพราะชั้นใต้ดิน
เออวะ
เหมือน
อันนี้ป่ะ
เฮ้ยไอห้องนั้นอ่ะมันจะมีเอ้ยแต่มันมืดวะพี่
ทางนี้
เออ
เฮ้ยพี่มันมืดว่ะ
ไม่มืดวะ
อ๋อ
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยคุย
แล้วห้องนี้มันเคยมี มันมีห้องที่เปิดไม่ได้นี่เปิดห้องเนี้ย
ทางเก่า เออเปิดดิเปิดได้ไหม
เออเปิดไม่ได้อยู่ดี
เปิดได้ปะ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้อยู่ดีแปลว่าเราต้องลงไปห้องใต้ดิน
เออ
อาจจะหาของมาเปิดห้องนี้
เออห้องใต้ดิน
น่าจะใช่แหละ
เต้นำเลย
ไป
เต้นำเลย
น้ำเหี้ยอะไรพี่
<laughs> เอา
เฮ้ยทำไมกูโดนติด โหลดผีป่ะโหลดผีป่ะโหลดผีป่ะมาดีๆสัตว์คุย
ติดไปเลย เออ ไม่ลองไม่ลอง
ไปไม่น่ามีอะไรหรอก
สักพักโผล่มาเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
เหี้ยกูใส่เขาแม่งไอ้สัตว์
ไม่ไปตามนี้ปะ
หนาวแจ
ไม่บอกอะไรอ่ะ
มันบอกให้เรามาใส่ฟิวส์ห้องใต้ดินปุ๊บแล้วก็ให้เราน่าจะไปหาของเพิ่มมั้ง ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้ว่าไหม
ตามกล่องไอ้มาดูตามกล่องนะดูตามกล่องนะมีกล่องมีอะไรเปล่า
เฮ้ย
ไม่บอกให้กูไปไหน
เสียงใครเสียงใครท้องร้องว่าหิวข้าว
เออพี่มีล็อก
เฮ้ยแล้วกล่องฟิวส์หายไปไหนวะพี่
เอา
คือวะ
อ๋อนี่นี่
หิวข้าวพี่มีมาเกาหลีอยู่ปะ
แล้วเราต้องทำอะไรวะ หรือเราต้องขึ้นไปชั้นบนวะ ไม่รู้ว่ะ
หรือว่าไปใต้หลังคาไหม
ชั้น ล่างไม่มีอ่ะชั้นล่างไม่มี
ไปเราไปใต้หลังคาไหม
ต้นขามีอะไรอ่ะไม่มีไม่อยากหมดแล้วไม่ใช่
อาครับผม
หรือเราเลยเผื่อมีว่ะ
เฮ้ย
ไปไหม
ไปดิปะ
เปิดทุกห้องเลยเปิดทุกห้องเลย
ไป เปิดไปเปิดไป
ห้องน้ำเหรอห้องน้ำมีอะไรอะ เช็คดิ
ห้องน้ำมันเข้าไปยัง อุ้ยเสียงเหี้ยอะไร
เอาไปแล้ว
เข้าไปแล้วนี่หว่า
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีห้องน้ำไม่มี
ใครปิดประตูอีกคนตกใจ
อุ้ย
มาธนาคารดีกว่าเรา
ไป แต่ราคาแต่ราคาแต่ราคาไปเลย
ห้องใต้หลังคามีอะไรไหม
อย่าโผล่นะ อย่าโผล่นะ
อ่านสิ ข้อความเหมือนเดิม
แล้วมันบอกให้กูหาอะไรอ่ะ What the fuck หาไงกู
มันบอกว่าให้หาเบาะแสเกี่ยวกับในอพาร์ตเมนต์นี้แต่ว่าเราจะไป
หาเบาะแสในอพาร์ตเมนต์นี้
นี่ไงเบาะแสนี่คือเลือดเนี่ยเห็นนั้นเลือดตรงผม
ตามเลือดไปเปล่า
เนี่ยอ่านอ่ะเออ
ไหนใครตาดีๆตามเลือดไปหน่อย
นี่แหละ ที่สุดตรงเนี้ย เนี่ยตรงกำแพงเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงกำแพง
ไอ้เหี้ยไม่อยู่ตรงกำแพง
ตรงกำแพงหันขึ้นบนหันซ้ายหันขวาไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่มีไอคอนอะไรขึ้นเลย
ไม่เกี่ยวอาจจะลงล่างแล้วเราไปหาตามห้องไป
เออไปหาตามห้องดีกว่าไป ใครมาทองลองไว้สัตว์
เออหิวข้าว
<laughs> เดี๋ยวรอแบงค์เลยเดี๋ยวแบงค์มาละ
ไม่ทำไมดูวิ่งเร็วขึ้นวะ เฮ้ยเรากลับมาห้องเดิมเหรอพี่เราจะกลับมาห้องเดิมทำไมวะ
เออ เช็คตู้เช็คเอ้ยกล่อง ไม่ใช่กล่องไม่มีกล่องไม่ได้
หาเบาะแสอะ
หมดเสียอย่างอีก
ไม่มีอ่ะ ไม่
โอเค ห้องนี้เช็คนะไม่มีเบาะแสอะไร
แต่ห้องนี้มันล็อก
โอ้ย
เลย
ไม่มี
หรือเราต้องหาอะไรมาเปิดตรงนี้วะ
น่าจะต้องหาอะไรมาเปิดอ่ะหาเหี้ยอะไรมางัดดิ
ไปไปน่าจะอยู่แต่ละห้องอะ
หรือเอ้ยไปห้องครัวไหมเพราะห้องครัวเราไปแค่ครั้งเดียว
มันมีห้องครัวด้วยเหรอ
ก็ไอ้ที่เราไปเมื่อกี้
เอ้ยเนี่ยห้องนอนเราอะ
เออห้องนอนดิ
เราเปิดมาแล้วเนี่ย
เออแบงค์มึงเปิดหมดยัง
ไม่เป็นไร เปิดมาแล้วไม่มีอะไร
ไม่รู้
ถึงขั้นต้องปีนไปตรงนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ใช่
ไปออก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 
โอ้ยเหี้ยอีกอันนึงแม่งล็อกอ่ะ เหี้ยตามหมอนตามเหี้ยอะไรก็ไม่มีสัตว์โอ้คุยเอ้ย
เราไปห้องล่างดีกว่าปะ
เหี้ยเราก็ไม่บอกวะมันไม่มีใช่ไหมตรงเนี้ย
ด้านล่างด้านล่าง ไม่มีไม่มี ห้องครัวห้องครัว
ไอ้เต้อยู่ไหน เต้ลงมาล่าง
เฮ้ยพี่อยู่ไหนอะ
อยู่ล่างเต้อยู่ล่าง
ไปด้วย
ด้านล่าง
มา
ห้องครัวโคตรมืดอ่ะ ตอนแรกกูจำได้ว่าห้องมันโคตรสว่างไม่ใช่เหรอวะ
ใช่มืดจริง
ก็เปิดไฟดิพี่เอาแค่นี้ปิด
ไฟไม่ติด
อ๋อเปิดแล้ว แม่งตัวกูเตี้ยอย่างกับหัวเข่าไอ้เหี้ย
เตี้ยเลย
เหี้ย
นี่บ้านคนหรือบ้านคนยักษ์วะ
สูงเท่าเตาแก๊สไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยเหี้ยปีนได้ด้วย
เปิดปิดไฟเล่นทำไมอยู่
เอา
มันปิดไปได้
ไปไปไป
ไม่มีอ่ะตู้เย็นมีอะไรปะตู้เย็นไม่มีตู้เย็นเปิดไม่ได้ ก็ต้องตีนกูเหรอ เฮีย
แล้วมันให้กูหาอะไรอ่ะ
ไม่รู้หาอะไรวะ
ตากูยิ่งดีๆอยู่
เออต้องตีน
เฮ้ยมันเปิดได้ด้วยวะ
ประตู
เอ้า เปิดดิ เอ้า
อ่ะ
จบเกมแล้วเหรอ อ๋อ
อ๋อยัง
ยังไงสัตว์โอ้ยประตูแดงด้วย
โอ้โห
เฮีย
ตัวแรงแรงสามเท่า
เด็ดเด็ดเด็ด นี่อพาร์ตเมนต์ของเธอเหรอทำไมประตูมัน
โอ้โห โอ้โห โอ
โอ้้
ย
ย
โอ้ยโอ
โอ้ยวิ่งไป้แล้ววิ่งไปแล้วอย่าตามอย่าตาม
ยแอบมอง จ้าเธอ
งู
อย่าทักดิ
นี่ไป หนีได้ไหมปิดประตูเปิดประตูแดงไม่ได้ประตูเฮียนี่เข้าได้ป่ะอุ้ยเข้าได้
เฮ้ยไอ้พวกนี้มันพวกสต็อกเชิดชู่นี่หว่า
มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงคิดดูนะถ้ามึงราดน้ำแล้วน้ำมันกระเด็นใส่อ่ะไอ้เฮียที่สู้เปียกอ่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ใช่ไม่มีเฮียเลย เปิดไฟดิ
เราน่าต้องเช็คทุกห้องก่อนแล้วเราค่อยมาอันนั้น
ไม่มีอะไรเลย
ไปเช็คทุกห้องดิ
ไป หาเช็คดีกว่าไป
วันนี้ปิดไฟ
วู้
อ๋อเราต้องไปหาบันทึกเทป
อยู่ตรงนี้ห้องนอน อะ
เฮ้ย โอ้เสียงแสบหูจัด
โอ้
Not again.
อะ อะไรวะ
กูปิดตาแล้วกูปิดตาแล้ว
เหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ
เอ้ยเฮียปวดหัวเลยสัส
เออแสบหู
จริงไอ้เหี้ย
อ่า
อ้าวแล้วกูหลับ
โอ้ตลก
หูหลับไง เดี๋ยวกูหลับไง
แล้วกูตื่นแล้วกูตื่นมาในที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวกู ตื่นไง ที่ไหนครับเนี่ย
เออ
ที่เดิมเลยเว้ย
ใช่เหรอวะพี่
วะ
เออที่
Why am I
ที่เก่า
เดิมนี่หว่า
back here?
เจ้าเดิม
What is going on?
ไหนร้องว่าไงนะ
เออ โอ้โหพี่มันรอ้รับพี่อยู่ปลายทางเห็นไหมน่ะ
โอ ย อีหละ
โอเค แล้วผมรอตรงนี้แหละให้มันรอตรงนั้นเดี๋ยวผมรอตรงนี้
อีหละอีหละ ยีได้เด้อ
ผมก็จะมอง
ยีได้เด้อ ยีได้เด้อ
ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้ออย่าหลอกกูเด้อสู
ไปเด้อ
เออ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
เออมาเด้
ไปเด้อไปเด้อเต้
อ
เอ้ยกูตื่นได้ลูก
เต้เต้ เต้ กูไปแล้วเด้อ อยู่แล้วกูอยู่แล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย แม่ง
กูอยู่แล้ว
มานี่กันหมดเลยเหรอ
ฟังนะ
กูไปอยู่แล้ว
ฟังนะทุกคนเราต้องใจกล้าเว้ย ใจกล้าเว้ย
กูอยู่แล้ว
เองเราต้องใจกล้าเพื่อจะผ่านเกมนี้ไป
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันหายแล้วมันหายไปแล้ว
เอ้ย อีหลาไป
แม่งป๊อตนี่
มันหายไปแล้ว
แล้ว
หว่า
อีหลาไปแล้ว
ใจไม่กล้านี่หว่าไอ้นี่
อีหลา ไปแล้ว
เออใจไม่กล้าเอ้าไอ้เหี้ยปิดตาย
อ้าวไอ้ควาย
What?
เอ้ยเอ้ย
What happened here?
เอ้ ย
เกิดอะไรขึ้น
Oh God.
มีอะไรอีก
โอ้ย มีคนตุย
ไอ้เหี้ยมีศพด้วย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมอง สำรวจรอยเท้าไหมสำรวจรอยเลือดดิ
อ๋อ รองเท้าโอ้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 
ไอ้เหี้ยนี่หมุนได้ไอ้เหี้ย
มันยังอีกเออกูสำรวจอยู่ สั่งจังไอ้สัตว์
คำสั่งผิด
ไงต่อ
อ๋อเราต้องเชื่อมโยงเว้ย
อ๋อ
ว่าอะไรเกิดขึ้นก่อน
ผิดแล้ว
เราเริ่มตั้งแต่ประตูหน้าต่าง
อ๋อ
หน้าต่างแล้วก็
น่าจะหน้าต่าง หน้าต่าง
หน้าต่างแล้วก็
หน้าต่างแล้วก็ อันไหน
โซ ไปในห้องไปในห้อง
ลองลอง
ไปเราไปในห้องเราก็ไปโซฟา
เออ เออใช่ป่ะ อ้าวผิดไอ้ควาย <laughs> เหี้ยเอาไป
เอ้ยเหมือนตรงนี้จะมีด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตรงกูเนี่ยตรงเนี้ยคือเหี้ยอะไรอ่ะ
ตรงนี้
เนี่ยตรงกูที่เป็นยืนอะ
ไม่ใช่มันไม่มีไอคอนมันไม่มีไอคอน มันเป็นปลั๊กไฟ
มันไม่ม
มีสีวิตช์พี่
มันเป็นปลั๊ก
อ๋อปลั๊กไฟเหรอ
มันเป็นสวิตช์
ไฟ <laughs> ไอ้ควาย ปิดหาเหี้ยอะไร น่าจะต้องตรงนี้มั้งตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าตรงนี้
โซฟาเหรอ
โซฟาไม่ใช่พี่
โซฟา
โซฟาไม่ใช่น่าจะต้องตรงนี้งั้นอ่ะ
น่าจะเป็นเลือด น่าจะเป็นเลือด
เออ อ้าว
ผิด
ไม่ใช่ตรงนี้นี่ตรงที่มันวงไว้เนี่ย เดี๋ยวขอทำก่อน น่าจะตรงนี้ขอทำก่อนนะแป๊บนึงนะ น่าจะต้องตรงนี้
ไหน
อ้าวผิดส้นตีนกูดิ ไอ้ตรงนี้ก่อนหรือเปล่า
ลองแล้วพี่ไม่ได้
ตรงนี้ก่อนไม่ได้
อันนั้นจิ้มไม่หมดอ่ะ
เฮ้ย เชื่อมโยงอ้าวตรงนี้ได้อันนี้กูได้ละ
อ้าวเราก็
อ้าว
กดตั้งนานแล้วแม่งไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
แล้วงงเลยไอ้กูกดมั่วๆกูได้แล้วกูงงเลยเฮีย อะไรเป็นภาษาอังกฤษได้ไง
กูกดโซฟาด้วยเพื่อน แล้วสุดท้ายคือ
อะไร
ไอ้สองสิ่งนี้
เลือดแล้วก็คนปะ
ใช่
อ่า ไม่ต้องเลือดแล้วก็คนไม่มีคนพิสูจน์ให้กูแล้ว
เอาไว้ สัตว์ ไม่ได้ เอาไว้
เอ้ย
อ๋อไม่กดคนเดียวกดคนเดียว
กดคนเดียวกดคนเดียว
ไปกดคนเดียวไป
เรา
กดคนเดียวกดคนเดียว
เอ้ยตอน
ไอ้ใครกดวะ
เรากดพร้อมกันไหม
เอากดอะไรใครกดเอากดเอามึงใครก็ได้เอากูไม่กดละงั้นนะ
กดคนเดียวกดคนเดียวไปพี่แบงค์ไหม
ไอ้แบงค์ไป
ทำไหม
กดแล้ว
อย่าไปกดสองอันนี้พี่
กดหน้าต่าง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 
เริ่ม ต้องเริ่มจากอันแรกก่อน
ตอนแรกอะ
ต้องเริ่มจากอันแรกก่อน
กดหน้าต่าง
หน้าต่างเหรอวะ
กดหน้าต่าง
เออหน้าต่างได้
หน้าต่างแล้วก็
ไปหน้าต่างโซฟาโซฟาแล้วก็นู้น โซฟาแล้วก็ เออ
พี่จะหมุนตัวทำไมวะ
Let's sum it up.
เราได้สองละ
อ่า
Someone must have gone in from the
หน้าต่
โซฟา
window.
างกับโซฟา
อ่าแล้ว
The herself,
อ่า
but it looks like things were covered up.
แล้วก็อีกสองอัน
แล้วก็อัน นี้
What could this clue be linked to?
อันตรงที่กูยืนนะแบ๊ก
ใช่เหรอวะ
เออ ใช่นั่นเรียบร้อยใช่เห็นไหมแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้เออ
เออจริงแล้ว แล้วก็มาส่ง เออ แม่งจะไม่ถูกสักทีเพราะกดกันหลายคนนี่แหละแม่ง
<laughs> กูสุ่ม ไงพวกกูสุ่มกัน
The judge her body was found, which can mean only one thing.
โอ้จริงนี้
เย้
Whoever did this tried to hide or drag the body somewhere, but it looks like it was too late.
ย
God, I can't imagine how terrified she must have been. I swear I'll catch whoever did this to you.
เออเศร้ามากก็ไปอยู่กับมันไป
เออ
Her body.
เหี้ย กูไปแล้วกูวิ่งก่อนแล้ว
Oh God, my beautiful girl.
ไปแล้ว
I can't imagine how terrified you must have been.
โอ้พระเจ้าสาว สวยของฉันฉันไม่สามารถจินตนาการ
ไปเตะเตะเตะไป
ไปไหนวะพี่
ออกจากตรงนี้ก่อน
What was that?
นั่นคืออะไร
Someone coming?
ซ่อนในตู้เสื้อผ้า
ซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้า
Better hide.
ตู้เสื้อผ้าอยู่ไหน
แล้วไหนตู้เสื้อผ้า ในเวลาทิ้งกันแล้วโอ้ไปไหนก็ไปอย่ามายุ่งกู
ตู้เสื้อผ้า ไหนตู้เสื้อผ้า
นี่ไงเหี้ย
เอ้ย กูซ่อนก่อนแล้ว
ว่าตู้แล้ว
สามตู้พอดีด้วย
อ่า
แอบ นี่เลย แล้ว เงียบๆนะอย่าส่งเสียง
เอ้ย ได้กลิ่นป่ะพี่ได้กลิ่นป่ะ
เฮ้ยใครตูด
เฮ้ยเหี้ย
แม่งเหม็นเปรี้ยวเลยแม่ง
เหี้ย
ไม่ใช่เรื่องมั้งเหรอพี่เอ้ยไม่ใช่เรื่องมั้งเหรอพี่
นี่ไงไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
อุ้ยสัตว์ เล็ดแล้วมั้งเนี่ย
ขึ้นเลยเราไอ้เหี้ย
สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรวจเช็คที่ใครเล็ดหรือเปล่า
เหี้ย โอ้
โอ้มืดว่ะ มืดจัด
มันมืดเลย
มืดตึ๊บเลยไฟฉายไม่มีด้วย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย พี่ทำของตกทำไม
ไม่ได้ทำ
ไม่ใช่พี่แล้วใคร
ไม่รู้ใครมันปาโต๊ะมาเนี่ย กูไปละกูไม่อยู่ละ
สงสัยไม่ชอบอาหารจีน
กูวิ่งละ อะ
What happened?
พี่ว่านั่นใช่มันเปล่า
เก็บตังค์อะ
Why is the hallway longer?
อ๋อ
What is going on?
อ่าอ่ารู้สึกเหมือนจะได้วิ่งนะ รู้สึกเหมือนจะได้วิ่งนะ
กดชิปวิ่งได้นะครับน้องกดชิปวิ่งได้ครับ กดชิปวิ่งได้นะกดชิปวิ่งได้นะ
รู้สึกเหมือนจะได้วิ่งนะเออ
กูไปแล้ว
แล้วกูไม่หันหลังกลับด้วยแล้วกูไม่หันหลังกลับด้วย
กูไม่อยู่แล้วกูไม่ดูด้วยมึงเป็นใครกูไม่รู้ด้วยกูไม่รู้
แล้วกูไม่หันหลังกลับด้วย
กูไปกู antimagenix
เฮ้ยกูไม่หันหลังกลับด้วย
ไป กดชิปวิ่งได้นะ
มันแม่งมีเหนื่อยด้วย
ทางไหนวะทางนี้ทางนี้
ทำไมกูทางตันอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางขวาทางขวา
กูตายแล้วเพื่อนกูตาย
กูตาน เอื้อ
ทางขวาเลยพี่มันอยู่ทางซ้ายนะฮะเรา
เอาไอ้เหี้ยไปแล้วกันนะไป
เฮ้ยสัตว์
ทางซ้ายก็ตายเหรอ
รอเกิดรอเกิดรอเกิด
เราเกิดแล้ว
เห็นเลขนับกันอยู่ปะ
ไอ้เหี้ย
เห็น
เห็น อ้าว
อ่า
อ้าวหลุด
แล้วเตะกูออกไง
ออกเลยเฮียมันให้ออกเลยเกมออก
แล้วเตะกูออกไง
เออโอเคไปเลย
อ่า
โอเคครับผมถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และแชร์เพื่อคุณดูด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ครับบ๊ายบาย้เอ๊ะ
วู กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยคุยเกมเหี้ยอะไรไม่รู้